เอาละผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมทุกคน โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปปันนาละกันนะทุกคนก็คือเดี๋ยวจะเอาเจ้าแมสซี่คันนี้เลยนะทุกคนนะนี่แมสซี่เฟอร์กูสันสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์นะทุกคนก็ใครที่รู้ว่าคันนี้เป็นรถไถกี่แรงม้าก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะทุกคนผมไม่รู้นะ โอเควันนี้ก็อยู่แมปบราซิลเหมือนเดิมนะทุกคนอ่าก็แมปที่คล้ายคลึงกับแมปไทยมากๆเลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาเอาแมสซี่ไปปั่นนะแต่ว่าเราจะไม่ไปคันเดียวนะทุกคนเราจะไปกับเจ้าคูโบต้าคันนี้เลยนะครับผมนี่เป็นคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะทุกคนนะก็คือคันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับผมทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เลยนะก็มาเปิดคลิปอยู่ที่บ้านเราเหมือนเดิมนะทุกคนดูดิก็มีผานไถโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผานอันนี้มันคว่ำวะเนี่ย <laughs> โอ้ให้มาทำผานกูคว่ำไหมวะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเอารถคูโบต้ามาต่อผานก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เตรียมไว้เลยนะทุกคน <laughs> ผมเตรียมแค่รถแมสซี่ไว้นะโอเคครับผมไปเดี๋ยววันนี้เอาไปปั่นนาทั้งสองคันเลยเดี๋ยวคันนึงผมจะให้ลูกน้องขับนะทุกคนนะโอเคถอยเลยถอยเลยไปเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปที่ทุ่งนาเลยแล้วกันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะทุกคนนะอ่าโอเคเดี๋ยวให้ลูกน้องขับตามทุกคนสังเกตนะรู้สึกว่าคูโบต้าจะคันใหญ่กว่าแมสซี่เยอะเลยนะทุกคนนะดูดิโหคูโบต้านี่มันเจ้าบิ๊กเบิ้มนี่หว่า <laughs> เอาโอเคไปครับผมเสียงคูโบต้าอาจจะดังหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเป็นรถท่อแต่งนะทุกคนนะเอาลืมเอาพานหลังขึ้นเฉยเลยโอ้ย <laughs> โหแล้วดูทางขึ้นเนี่ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูโบต้าน่าจะล็อกคันเร่งไว้นะขับมาช้าขนาดนี้ผมดูก่อนละกันนั่นไงล็อกคันเร่งไว้จริงๆด้วยโอเคทุกคนนี่มันล็อกคันเร่งไว้นะอ่ะโอเคครับผมไปน้องตามพี่มาเลยน้องโอ้โหทาง <laughs> ทางขึ้นบ้านสุดยอดจัดเลยไปครับผมลุยเลยลุยเลยระวังตกน้ำได้ลูกน้องเอ้ย <laughs> ไปครับผมแมสซี่แมสใจ นะที่เราจะไปปั่นก็อยู่ไม่ไกลนะทุกคนนะ ก็นี่เลี้ยวนี่ปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้าก็น่าจะถึงเลยนะทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเล่นฟาร์มยี่สิบสองนะทุกคนนะ ใครที่อยากดูก็อดใจรอสักครู่นะทุกคน เดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดูแน่นอนนะ มายังไงคูโบต้ามายัง เฮ้ย แล้วทำไมมันมาช้าจังอะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ ผมรอมันก่อนสักแป๊บนึงแล้วกันนะทุกคน อ่ะ โอเคทุกคน อ่ะ ลูกน้องมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราออกไปที่ทุ่งนาเราเลยแล้วกัน รู้สึกว่าคูโบต้าจะขับช้ามากเลยทุกคน ไม่รู้ทำไม เวลาขับตามนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขับช้าๆแล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยนะ <laughs> โอเค ไปผม เอ้า ทำไมรถตัดอ้อยมันไปอยู่กลางทุ่งอย่างนั้นวะนั่นนะเฮ้ย โอ้ย ไม่ใช่ติดลมแล้วนะลูกพี่ <laughs> โอเคครับผม ไป โอ้ย ขับช้าจังวะ เฮ้ย วัยรุ่นใจร้อนแล้วนะเนี่ย นี่ โอเคทุกคน ปล่อยมันขับมานะ เดี๋ยวมันก็มาถึงหรอกนะ <laughs> โอเค เลี้ยวตรงนี้เลยละกันนะผม นี่ โอ้โห โห ดูดิทุกคนนี่ ทางมันเปียกนะทุกคนนะ โอ้โห ไม่ โอเค ถึงแล้วนะทุกคน ไหนเราจะมาปั่นเป็นนาน้ำนะ นี่แหละ แปลงนี้แหละนะ โอ้โห โอ้ย จะติดหล่มไหมเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมรอคูโบต้าสักแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี่นี่ลูกน้องกำลังมาทุกคนดูดิ โอ้โห มาสายจัดเลยนะ ต้องหาเงินเดือนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เอาโอเคลูกน้องมาแล้ว โอเค เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวผมเริ่มทำการหาที่ปั่นก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ เริ่มปั่นตรงนี้เลยนะทุกคน อ่า โอเค ส่วนคันนี้เดี๋ยวเราจะให้ลูกน้องไปปั่นฝั่งนู้นแทนละกันนะทุกคน โอเค ไป โอ้ย น้ำเยอะเลยนะนี่ <laughs> ไม่รู้จะติดลมไหมนะ <laughs> โอ้ ทำไมฟาร์มตรงนี้มันเยอะจังวะ เดี๋ยวดันทิ้งก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่ดันเอาไว้ด้านข้างก่อน อ่า โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค เดี๋ยวได้ให้ลูกน้องปั่นไปเลยนะ ลูกน้องปั่นเป็นไหมนี่อ่าโอเคมันขับได้อยู่นะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราลุยงานของเราเลยละกันนะผม นี่ เลยครับผมเลยครับ นี่เปิดฝาหลังด้วยแล้วกันนะ <laughs> โอเคปั่นไปเลยครับผม เอ้ย เดี๋ยวนะทำไมลูกน้องเราอยู่อย่างนั้นวะนั่นนะเฮ้ย <laughs> โอเคเราปั่นของเราไปเลยนะทุกคน โหผมว่าลูกน้องหนีว่ะทุกคน ยังไงก็หนีนะ <laughs> เป็นไงว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องหนีนะทุกคนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวปล่อยมันไถไปเลยนะทุกคน เอา โอเคเดี๋ยวเรามาปั่นของเราต่อเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมขอปั่นเก็บมุมนี้ก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่เก็บมุมเก็บหัวงานนะทุกคนอ่า ปั่นไปเลยโอ้โหปั่นท่อระบายน้ำไปอีก <laughs> นี่ปั่นไปเลยครับผม โอ้โหลูกน้องมันกลับรถไม่ได้อีกแล้วว่ะทุกคนไม่รู้เป็นไรอ่ะเอ้ย โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้รู้สึกมันจะเป็นร่องที่มันมันยังไงอ่ะมันเฉียงนะทุกคนนะ นี่ เอ ไอ มันอาจจะคำนวณยังไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวให้มันมาปั่นฝั่งนี้แทนละกันนะ <laughs> โอ้ยฟางเยอะจัดเลยมันจะติดไอ้ใบปั่นไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไปเรามาปั่นของเราต่อเลยละกันนะทุกคน นี่ เลยครับผมเลยครับ โอ้ยปั่นสูงซะด้วย โอ้โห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 เฮ้ยดูลูกน้องดิ อ่ามันกลับรถได้อยู่ทุกคน <laughs> สวยงาม โอเคครับผมเอาเอาเอา เอายังไงวะนั่นทำไมเองขับน่ากลัวจังวะเฮ้ย โอเค นี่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 สุดยอดว่ะเท่ๆขับรถเองได้ด้วยนะ โอเคแล้วก็ปั่นของเราไปเลยนะทุกคนอ่า นี่ โอ้ถอยแรงเกิน โอเคก็ปั่นกัน ยาวๆเลยแล้วกันนะวันนี้ น่าจะไม่นานหรอกเพราะว่ามาตั้งสองคันนะทุกคนนะ นี่ปั่นไปเลยครับผม เวลา เอ ไอ ปั่นมันจะปั่นวนรอบนาไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่าเส้นทางของมันมันจะมีแค่ไปกลับนะทุกคน โอเคโอ้โหคูต้าแรงจัดเลยโดนดูดิ <laughs> โคตรแรงเลยนะ มันรู้สึกว่าการออกตัวของเขานี่จะไป ไวกว่าแมสซี่นะทุกคน โอเควนรอบเลยถ้าเราไม่เสร็จเราก็ให้คูโบต้ามาช่วยปั่นแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> งานนี้ไม่น่าจะมีติดนะทุกคนเพราะว่าดินข้างล่างมันค่อนข้างที่จะแข็งตัวอยู่นะ อ่าโอเค ปั่นไปเลยครับผม โอ้ลูกน้อง เหลือนิดเดียวเอง <laughs> ผมเหลือเยอะกว่ามันอีกอะทุกคน ไม่ได้แบ่งครึ่งๆไว้นะ ต้องรีบถ่ายแล้วไปเข้าเกียร์สปีดเลยทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงจัดแรงจัดแรงจัด เฮ้ยเลี้ยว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  โอ้โหแซงคูโบต้าแล้วจังหวะนี้อย่าให้แมสซี่ได้แรงนะ <laughs> โอเคทุกคนไปต่อเลย ขออย่างเดียวนะอย่าให้ติดหล่มแล้วกันนะ <laughs> โอเคโอ้รู้สึกว่ารอบนี้จะปั่นไวมากเลยนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยลูกน้องเหลือไม่กี่รอบก็เสร็จนะทุกคน แต่ผมน่าจะหลายรอบอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะปั่นซ้ำๆวนๆไปนะทุกคน เพื่อให้ดินมันจะได้ละเอียดนะ เออ นี่ ลูกน้องน่าจะเหลือรอบเดียวนะทุกคน โอเคเราก็เหลือรอบเดียวแล้วทุกคนนะ อ่า อ่า โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ไม่ปั่นออกข้าวตรงนี้ออกไว้ โอเค นี่ หมดเสร็จสิ้นนะทุกคน อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถลูกน้องออกมาก่อน <laughs> โอเค โอ้ ปั่นเสร็จแล้วเขากลับบ้านเลยว่ะเฮ้ย นี่เองต้องเอารถกลับด้วยนะเว้ยลูกน้อง ไป ออกจากทุ่งนาก่อนเลยละกัน นี่ อ่ะโอเคแมสซี่ตามมาเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกโอ้โหชนกันเฉยเลย อ่ะดับเครื่องไว้เลยนะ โอเคผมทุกคนก็คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะสำหรับการปั้นหน้าของเจ้าแมสซี่กับคูโบต้านะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนี่เปิดไม่ได้วะ เฮ้ยโอ้โหว่าจะเปิดสักหน่อยไม่ได้เลย <laughs> โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ